คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอ แนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาดูเลขดับแอดมินนะ งวดที่แล้วมันดับหลุดไปนะคะ28ชุดไปกลับบนล่างนะ ไปกลับมัน ถ้าสูตรไหนดับแอดมินจะตัดออกนะคะ งวดนี้จะเหลือแค่20ชุดบนล่างนะ ถ้าเกิดเลขดับมันยังดับหลุดนะแอดมินว่าจะเลิกให้แล้วนะคะ เหลืออยู่แค่นี้นะ10ชุดไปกลับมันจะเป็น20นะคะบนล่าง ดับบนล่างนะคะ แต่สถิติมันดับดีมากนะที่ผ่านมานะคะ พักหลังนี่มันดับหลุดนะถ้า FC ที่ดูแอดมินตลอดนี่จะรู้นะคะ พักหลังนี่มันดับติดกันมาเนี่ย1 2 3กับงวดเนี้ยแล้ว แอดมินไม่ไหวแล้วนะ เพราะว่ากลัวจะไปตัดโอกาสของ FC นะ เพราะว่าแอดก็บอกเหมือนกันแหละว่าดับชนเด่นให้เลือกเด่นนานๆจะหลุดทีแต่ก่อนเนี่ย เดี๋ยวนี้มันหลุดบ่อยเกินมันหลุดติดกัน3งวดแล้วนะคะข้างบนนะ แอดมินจะ ไม่วางให้แล้วข้างบนเนี่ยนะ ดับติดต่อกันนานเหลือเกิน อันนี้เป็นเลขดับนะคะ แคปไว้เลยนะแคปไว้เลยนะ เพราะว่าคลิปนี้แอดมินมีเลขสูตรให้บนล่างไปกลับให้นะ2สูตร อยู่ในคลิปเดียวกัน แคปแล้วนะเนี่ยเลขดับเอาไว้ดูนะคะว่ามันดับอยู่ไหมเพราะว่าแอดมินไม่ได้ให้หลังหวยออกนะคะไม่ว่าจะเลขดับบนล่างไปกลับหรือว่าเลขวางแนวทางให้จัดหาซื้อลอตเตอรี่นะ อ่ะ แคปแล้วนะเลขดับอันนี้เป็นเลขสูตรบนล่างไปกลับ อันนี้สูตรที่1เหมือนเดิมนะ นี่อันนี้คือแอดมินไม่ตัดใช่ไหมแอดมินตัดแต่ไม่ตัด09เนี่ยนะสูตรนี้ แอดมินไม่ตัดเข้า ทั้งอันนี้ทั้งอันนี้ เห็นไหมคะ สูตรหนึ่งนะ สูตรหนึ่งก็เข้าสูตรสองก็เข้านะเข้าไปที่90นะคะเข้าบนทั้งสองสูตรนะ คลิปนี้ในใบแผ่นเดียวนี้แอดมินจะให้ เลขสองสูตรอยู่ในคลิปเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นสูตรหนึ่งสูตรสองเนี่ยงวดนี้ที่ตัดดับเห็นไหมตัดดับ51มันออก อันนี้แอดมินไม่ได้จับให้51มันก็เข้า สรุปคือมันเข้าจริงๆเลขมันต้องจับคู่กันด้วย แล้วมางวดที่แล้วนะคะ นี่แอดมินเพิ่งวางแนวทางให้ งวดที่แล้วเป็นงวดที่สองเข้าทั้งสองสูตรนะ เข้าที่9009ทั้งสองสูตรนะตัวนี้เห็นไหมไม่ได้ให้หลังหวยออกนะคะ ดูนะ แอดมินถึงบางทีไม่อยากตัดนะไม่จำเป็นจริงๆไม่อยากตัดนะคะ ถ้าตัดแล้วมันออกเลย เนี่ย งวดนี้มาแล้วงวดนี้จะตัวเลขตามนี้ รู้สึกจะตัวเลขเยอะกว่างวดที่แล้วนิดหนึ่งไหม อันนี้แทบไม่ตัดออกเลยนะ ดูนะคะ จะว่าไปแล้วแอดมินก็ตัดนะคัดตัดออกจากอันนี้แหละ ตัดออกจากตัวนี้แหละ เนี่ย ที่จริงเลขหลักมันนะคะ เลขหลักมันคือรูดนี้นะ489นี่คือเลขหลักนะคะ489สูตรนี้เลขนี้นะ สูตรที่1นี่เลขหลัก489สูตรที่2เลขหลัก678นะคะอันนี้คือสูตรนี้ บนล่างนะคะ เป็นสูตรบนล่างนะคะไปกลับนะคะ เป็นสูตรบนล่างไปกลับนะคะให้ FC เอาไปดูเป็นแนวทาง อันนี้แอดก็คัดดับออกเป็นบางส่วนแล้วนะทั้งสองสูตรนะ คือรูดยาวได้เลยนี่คือตัวรูดนะ สูตรนี้รูด678สูตรนี้รูด489บนล่าง นะคะ FC ตัดตัวดับเองก็ได้นะ อันนี้คือตัวรูดนะเห็นไหม มันเป็นบนล่างนะ3ตัวนี้คือตัวรูดนะอันนี้ก็คือตัวรูด นี่นะ489นี่คือสูตรที่1นี่คือตัวรูดบนล่าง อันนี้678นี่คือตัวรูดบนล่าง นะคะชนกันที่8นะคะ หวยสูตรนี้แม่นนะ สองสูตรนี้หวยแม่นนะ แม่นนะคะ แอดบอกไว้เลยบางทีอ่ะ มันอาจจะสูตรนี้อาจจะมาบน หรือมาล่างนะไม่แน่นะ ระบุให้ไม่ได้นะคะ ระบุไม่ได้ว่ามันจะเข้าบนหรือเข้าล่างนะคะ เพราะมันเป็นสูตรบนล่างมันมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะ แต่ที่ผ่านมามันเหมือนมันเข้าบนนะ สูตรนี้เหมือนมันเข้าบนนะ ไอ้งวดที่ไปตัดดับออกเนี่ยนี่ก็เข้าบนนะ อันนี้ก็เข้าบนนะถ้าแอดมินจับให้เพราะว่า3ตัวนี้มันจับใส่กันได้นะ มันจับใส่กันได้แต่อันนี้แอดมินไม่จับมาใส่กันนะ เนี่ยมันเป็นเลขหลัก589ใช่ไหมอันนี้059นี่คือเลขหลักนะ เห็นไหมเพราะว่าแอดมินจับใส่กันไว้ในนี้แล้ว นะคะคือจับใส่กันไว้ในนี้แหละ คือต่อไปนี้คือจับใส่กันไว้เลยอะ แต่ว่าตัดดับจากอันโน้นออกอยู่ตัดดับแค่ในนี้แค่นี้นะ ตัดดับในนี้แค่นี้ นะคะ แต่ถ้าท่านไม่ดับท่านไม่ตัดดับนะท่านรูดได้เลย ท่านไม่ชอบที่แอดมินจับให้นะ ถ้าท่านไม่ชอบที่แอดมินจับให้นะนี่คือตัวหลักนะ สูตรที่1 4 8 9ย้ำทำไมพูดมากจังย้ำและย้ำอีกนะคะอยากให้ถูกอ่ะ สูตรที่1เนี่ยตัวหลัก4 8 9มีแค่3ตัวสูตรที่2 6 7 8ชนกัน บางทีชนก็ไม่ได้หมายความว่าจะมานะคะ มันอาจจะไม่มาตัวชนก็ได้ FC อาจจะมีตัวเลขในใจอยู่นะ โอเคแอดมินจะจบคลิปแค่นี้นะคะ เนี่ยจบคลิปแค่นี้ถ้าเบิ้ลก็คือตามเนี้ยตามเนี้ย สังเกตสองสูตรนี่รู้สึกจะชนกันที่8นะ แต่แอดมินก็ไม่รู้ว่ามันจะมาตัวไหนนะ เพราะว่าสูตรมันมาอย่างเงี้ย ไม่เลขตัวที่แอดมินจับให้ ถ้า FC ไม่ชอบท่าน จับเอาเองก็ได้นะ60 61มันมี62ใช่ไหมมี63 64 67 68นะคะมันมีอันนี้เหมือนกัน70 71 72 73 74 75มี76 78เพราะตัวเบิ้ลมันอยู่นี่อยู่แล้วให้ท่านคือ ที่พูดมานี่ยกตัวอย่างนะ ตัวหลักจับเอาเลยนะคะจับเอาที่ตัวหลักเลย จับตัวหลักได้เลยนะนี่คือตัวหลักนะ นี่คือเลขหลักนะคะ ขีดให้ดูนะ ขีดให้ดูนะนี่คือเลขหลักนะขีดให้ดูเนี่ยนะ ขีดให้ดูนี่คือเลขหลักนะ ขีดให้ดูแล้วนะ รูดเอารูดตามนี้ก็ได้หรือจะจับเอา นะ แอดมินบอกแค่เนี้ย ชนกันที่8นะคะ งวดที่แล้วชนกันที่อะไร ชนกันที่9 9มา ชน9 9มา สูตรนี้นะ แอดมินก็ไม่รู้ว่ามันจะมาไหมถึงมันจะชนก็เหอะนะ ให้ท่านไปพิจารณาเอา ชนกันที่9ใช่ไหมมันมา09ไหมชน9มา09นี่ชนกัน9ใช่ไหม ชนกัน9กับ5เนี่ย งวดที่แล้วมันชน5กับชน9ถูกไหม ชน5กับชน9แต่มันมาที่9มาที่หลัก9นะคะอันนี้ก็09มันมาที่9นะ แต่งวดนี้ งวดที่แล้วชน5กับ9งวดนี้ ชนกันที่8ลูด8เลย <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน นะคะให้ FC ไปพิจารณาเอาเองแล้วกัน คงจับเก่งกว่าแอดมินนะ แอดมินก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะให้ด้วยใจหรือให้เพราะว่า ให้ด้วยใจเนาะวางแนวทางให้เนี่ย โอเคอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะสวัสดีค่ะ